สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมครับ กับช่อง The Jack Soccer ครับ วันนี้ครับฟุตบอลประจำวันที่ 29 มีนาคมครับก็มีมากมายครับลงทั้งสโมสรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปเอเชีย แล้วก็ไทยลีกนะครับผมก็ลงทำการแข่งขันกันเหมือนเดิมแล้วนะครับโอเคครับก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ต้องการนะครับรับข่าวสารข้อมูลนะครับผมหรือว่าพูดคุยฟุตบอลสดนะครับผมหรือต้องการความเคลื่อนไหวที่เจาะลึกกว่านี้นะฮะแอดไลน์มาที่ไลน์บ้านเขียวที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะแอดไลน์ ID ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดังๆทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณพร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนหรือชอบลีกใดเราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับและใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเธอแจกซอคเกอร์นะครับแอดไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับมีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะทุนน้อยกินไวการันตีโดยเดอะแจกซอคเกอร์นะครับ
และที่สำคัญครับเรายังมีกิจกรรมดีๆประจำเดือนมีนาคมนะครับไปฟังของรางวัลและก็กติกากันก่อนดีครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
เดอะแจกซอคเกอร์แม่นจริง แจกจริง ของจริง วิเคราะห์แม่นยำ กับข้อมูลเชิงลึกและทัศนะเด็ดๆในแต่ละคู่
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก FC ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับหรือคู่ที่3นะครับว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะ1ชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ10ท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่10ท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรี1ตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ FC ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่3สกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามาเริ่มกันเลยครับ3คู่3ตัวเน้นๆนะครับที่เราให้นะครับไปดูกันเลยครับไม้แรกมีอะไรกันบ้างนะครับคู่แรกนะครับผมเรอัลมาดริดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรกาเนสครับส่วนคู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างไบเยิร์นมิวนิกเจอกับซัมเปาลีนั่นเองนะครับคู่นี้จะข้ามไปที่เยอรมันเล็กน้อยนะครับส่วนคู่ที่3ครับคู่สุดท้ายครับจะเป็นการพบกันระหว่างไบรตันครับเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับนี่คือฟุตบอลถ้วย FA ครับที่เก่าแก่ที่สุดในอังกฤษนั่นเองนะครับก่อนจะไปฟังรับชมบทวิเคราะห์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน The Jack Soccer กันด้วยนะครับโดยคู่แรกนะครับนั่นก็คือทางด้านของเรอัลมาดริดครับเจอกับเรกาเนสครับคู่นี้นะครับจะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 3:00 ตรงของบ้านเรานั่นเองนะครับอันดับตารางคะแนนล่าสุดเจ้าบ้านเรอัลมาดริดครับแข่งไปแล้ว28นัดครับชนะ18เสมอ6แพ้4นะครับยิงได้59เสีย 27 มี 60 คะแนนอยู่อันดับที่2นะครับส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างเลกาเนสครับแข่งไปแล้ว18 นัดเท่ากันนะครับชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ 13 ยิงได้ 26 เสีย 43 มี 27 คะแนนอยู่อันดับที่ 18 ของตารางคะแนนนะครับส่วนคู่นี้นะครับ Head to Head เนี่ยเคยเจอกันมาทั้งหมด 14 ครั้งเรอัลมาดริดชนะไป 10 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งและเลกาเนสชนะไปได้เพียงแค่ 2 ครั้งครับและล่าสุดครับเป็นเรอัลมาดริดครับที่บุกมาชนะเลกาเนสไปได้2-3 เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นั่นเองนะครับส่วนฟอร์มนะครับ 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับเราไปเริ่มจากทางด้านของเรอัลมาดริดก่อนเลยนะฮะเรอัลมาดริดครับ 5 นัดหลังสุดครับเพิ่งจะชนะทางด้านของเบียริลมา 1-2 แล้วก็ชนะทางด้านของแอตเลติโกมาดริดมา 1-0 นะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ชนะทางด้านของราโยมา 2-1 แล้วก็ชนะทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับผมในแชมเปี้ยนลีกมา 2-1 แล้วก็แพ้ทางด้านของเรเบติสมา 2-1 5 นัดหลังสุดครับชนะ 4 แพ้ 1 นั่นเองนะครับส่วนทางด้านของเลกาเนสครับ 5 นัดหลังสุดครับแพ้เรเบติสมา 2-3 ครับแพ้ทางด้านของเซตาบิโกมา 2-1 ชนะทางด้านของเกตาเฟ่มา 1-0 แพ้เรอัลโซซิดัดมา 3-0 เสมอทางด้านของอาราเบสมา 3-3 นะครับ5นัดหลังสุดครับชนะเพียงแค่นัดเดียวครับแพ้ไปถึง 3 แล้วก็เสมอ 1 นะครับไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนเลยดีกว่าครับเจ้าบ้านครับเรอัลมาดริดครับอันเชลติครับก็เต็มสูบแน่นอนครับกลับมาจากทีมชาติครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับเวเนซุอุสนะครับผมโรดิโก้นะครับเอ็มบัปเป้ครับอาดากูโร่นะครับแล้วก็ทางด้านของลูก้าโมดิชนะครับผมแน่นอนครับอย่างที่รู้กันครับมาดริดครับมาเต็มสูบแน่นอนครับตาดังนะครับผมทุกตำแหน่งอย่างแน่นอนนะครับเราไปดูความพร้อมของทีมเยือนดีกว่าครับเลกาเนสนะครับผมเลกาเนสครับก็ต้องหวังพึ่งนะครับผมนักเตะอย่างทางด้านของแดเนียลราบ้าครับแล้วก็ดิเอโกกาเซียครับยังมีทางด้านของหลุยเลเปานะครับผมส่วนกองกลางครับก็คือทางด้านของโรเบโตโรเปสครับที่จะคู่กับออสการ์นะครับผมคุมในแดนกลางเช่นเดิมนะครับส่วนกองหลังนะครับผมก็ต้องหวังพึ่งนะครับตัวเก่าอย่างจาวิสเฮอร์นันเดสครับกับเอนดิกฮันเคซ่านั่นเองนะครับโอเคครับนัดนี้ครับดูแล้วฮะมาดริดครับต้องการประตูแล้วก็ชัยชนะอย่างมากครับเพื่อไล่บี้บาร์เซโลนาจ่าฝูงอย่างเร่งด่วนฮะนัดนี้ฮะผมคิดว่าครับเรอัลมาดริดครับจะเปิดบ้านครับถล่มเลกาเนสไปอย่างง่ายดายครับ3-0นั่นเองนะครับส่วนคู่ที่2นะครับผมไปทางฝั่งของบุนเดสลีกาครับมาที่ 2 ของเราครับบาเยิร์นมิวนิกครับจะเจอกับซัมพาวรีนั่นเองนะครับคู่นี้ครับจะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 21:30 น.นะครับโดยอันดับตารางคะแนนล่าสุดนะครับเราไปเริ่มจากเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกก่อนเลยครับแข่งไปแล้ว26 นัดชนะ 19 เสมอ 5 แพ้ 2 ยิงได้ 75 เสีย 24 มี 62 คะแนนหลังจากฝูงอยู่ณขณะนี้นะครับส่วนซัมพาวรีครับแข่งไปแล้ว26 นัดเท่ากันครับชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 15 ยิงได้ 20 เสีย 30 นะครับมี 25 คะแนนรั้งอันดับที่ 15 ของตารางคะแนนนะครับคู่นี้นะครับผม Head to Head เนี่ยเคยเจอมาทั้งหมด 3 ครั้งเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับชนะไปได้ทั้ง 3 ครั้งนะครับผมและล่าสุดครับบาเยิร์นก็บุกมาชนะได้1-0 เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มจากทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกก่อนเลยนะครับเพิ่งจะเสมอกับทางด้านของยูเนียนเบอร์ลินมา 1-1 ครับชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมา 2-0 แล้วก็แพ้นะโบคู่มา 2-3 แล้วก็ชนะทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา 3-0 แล้วก็ชนะทางด้านของสตุ๊ตการ์ดมา 1-3 5 นัดหลังสุดครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับส่วนซัมเปาลีครับ5นัดหลังสุดครับเพิ่งจะเสมอครับกับทางด้านของแฮร์ธ่าเบอร์ลินมา 0-0 แล้วก็ชนะทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์มา 1-0 ครับแล้วก็เสมอกับวอล์ฟบวกมา 1-1 แพ้ทางด้านดอร์ทมุนด์มา 0-2 แล้วก็แพ้ทางด้านของไมนซ์ 0-5 2-0 5 นัดหลังสุดครับชนะเพียงแค่นัดเดียวเสมอ 2 นัด และก็แพ้ 2 นัดนะครับส่วนความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับเราไปดูทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกก่อนเลยครับเจ้าบ้านนะฮะผู้จัดการทีมอย่างทางด้านของแวงซองกอมปานีครับก็ต้องมีกองหน้าตัวเก่งนะครับผมตัวเก่านะฮะอย่างทางด้านของโทมัสมุลเลอร์ครับและก็ดาซันโวประจำทีมและก็ของบุนเดสลีกาอย่างแฮร์รี่เคนนั่นเองนะครับโจชัวคิมมิชครับก็ยืนเป็นกองกลางเหมือนเดิมนะครับยังมีทางด้านของอเล็กซานเดอร์ปาฟอริชนะครับผมแล้วก็เจ้าพัสฮินฮานะครับยังมีทางด้านของอาซอโฟเดวิสนะครับผมก็จะยืนเป็นแบ็กตัวจี๊สเหมือนเดิมครับส่วนผู้รักษาประตูครับมือหนึ่งชาวเยอรมนีครับรูปร่างสูงใหญ่ครับมานูเอลนอยเออร์ลงประจำการเช่นเดิมครับส่วนทางด้านของซัมเปาลีนะครับก็ต้องหวังพึ่งนะฮะกองหน้าตัวเก่งครับอย่างทางด้านของโรเมโอไอเบเคเอ็นนะครับผมแล้วก็ยังมีทางด้านของดานิเอลซีนานีนะครับผมยังมีทางด้านของโจเฮลเนสครับเอ็กเกอร์เทียครับแล้วก็มีทางด้านของเอฮิอาซานะครับผมส่วนกองกลางครับก็จะใช้ทางด้านของแจ็คสันเออร์ไวนะครับผมคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะชาวออสเตรเลียนะครับผมเป็นกัปตันทีมนะแล้วก็ยังมีทางด้านของคอนเนอร์แม็กคาเฟ่นะครับผมส่วนผู้รักษาประตูครับก็ต้องอย่างหวังพึ่งอย่างเบนบูฟฮะกองหลังครับก็ต้องใช้ทางด้านของเออร์ลิงสมิธครับจับคู่กับเจมส์แซนครับแล้วก็ฟิลิปเทอร์นะครับผมที่จะยืนมาเป็นแบ็กนั่นเองนะครับคู่นี้ครับเหมือนเดิมฮะผมคิดว่าบอลต่อมาอย่างแน่นอนครับไบเยิร์นมิวนิกครับไม่ต้องทำอะไรมากครับแค่มาซ้อมเกมบุกพับสนามอย่างแน่นอนครับนัดนี้ผมคิดว่าไบเยิร์นมิวนิกครับก็จะชนะสกอร์ไปด้วยขาดลอยเหมือนเดิมครับ3-0แน่นอนครับสถิติทุกอย่างครับดูเหนือกว่าแม้กระทั่งตัวผู้เล่นก็ยังดูเหนือกว่านั่นเองนะครับเราไปต่อที่คู่สุดท้ายดีกว่าครับไบรตันครับเจอกับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองนะครับคู่นี้ครับจะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่ม 15 นาทีนะครับโดย head to head ของทั้ง 2 ทีมนะครับเจอกันมาทั้งหมด 15 ครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นไบรตันชนะไป 6 ครั้งเสมอกัน 4 ครั้งและนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะไปได้ 5 ครั้งครับต้องบอกว่าสถิติคู่คี่สูสีกันมากๆครับและล่าสุดครับเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับที่ถล่มไบรตันไปถึง 7-0 เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับเราไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมก่อนดีกว่านะฮะเริ่มจากทางด้านของไบรตันก่อนเลยครับ5นัดหลังสุดครับเพิ่งจะเสมอกับแมนซิตี้มา 2-2 ชนะฟูลแลมมา 2-1 ชนะทางด้านของนิวคาสเซิลมา 1-2 แล้วก็ชนะทางด้านของบอร์นมัธมา 2-1 แล้วก็ถล่มเซาท์แฮมป์ตันมา 4-0 5 นัดหลังสุดครับยังไม่แพ้ใครเลยฮะชนะไปถึง 4 เสมอ 1 ครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ5นัดหลังสุดครับเพิ่งชนะอิปสวิชทาวน์มา 2-1 แล้วก็ชนะทางด้านของแมนซิตี้มา 1-0 เสมอกับทางด้านของอิปสวิชนะครับผมมา 1-1 แต่ว่าชนะจุดโทษนะฮะแล้วก็ผ่านเข้ารอบนะครับผมในฟุตบอล FA ครับนะครับแล้วก็เสมอฮะกับทางด้านของอาร์เซนอลมา 0-0 แล้วก็แพ้ทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับผมมา 4-3 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับความพร้อมของทั้ง 2 ทีมโดยรวมนะครับเริ่มจากไบรตันก่อนเลยครับผู้เล่นตัวหลักครับก็อย่างทางด้านของแดนนี่เวลเบคครับแล้วก็เจาเปโด ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกองกลางญี่ปุ่นนะครับผมจอมเลื้อยอย่างมิโตมะครับก็จะลงทำการแข่งขันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับยังมีหน้าผู้รักษาประตูครับอย่างทางด้านของเจสันสตรีฟนะครับผมแล้วก็กองหลังอย่างเดวิสดังนะผมก็จะยืนเป็นเซนเตอร์เหมือนเดิมนะครับผมส่วนทางด้านของ Nottingham Forest วันนี้ครับจะไม่มีคริสวูดครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ครับนัดนี้ไม่ลงครับแต่ก็ได้ทางด้านของนักเตะฟอร์มดีอย่างโอซันโฮดอยครับปีกนะครับผมของทีมชาติอังกฤษเนี่ยลงเหมือนเดิมครับจับคู่กับอีเรนกาครับแล้วก็ยังมีนะฮะนักเตะอย่างทางด้านของมูริโลครับผมแล้วก็ทางด้านของอาซินวาครับนิโคล่ามิเลโควิชนะครับผมกองหลังจอมเก่งนั่นเองนะครับนัดนี้ฮะผมยังชอบเจ้าบ้านนะครับเพราะว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยขาดคริสวูดนะฮะผมว่าสร้างปัญหาในเกมรุกอย่างแน่นอนครับในการทำประตูเนี่ยของนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยผมคิดว่าฮะไบรตันครับจะเปิดบ้านครับเอาชนะนะครับผมไปได้2-0นั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ครับก็คือฟุตบอลประจำวันที่ 29 มีนาคมนะครับต้องบอกก่อนครับนี่เป็นเพียงทัศนะส่วนตัวของทางเดอะแจกซอคเกอร์นะครับใครที่ชอบก็จัดขัดก็สวนได้ครับเราไม่ว่ากันครับแต่ว่าเราบอกเลยครับว่าเราเอาข้อมูลเชิงลึกบทวิเคราะห์บอลนะครับผมแล้วก็สถิติโดยรวมทั้งหมดนะครับผมรายชื่อผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเนี่ยเป็น11ตัวจริงเนี่ยมายันนะครับผมก่อนจะจากกันไปครับลองมาสรุปกันอีกสักรอบนึงดีกว่าไหมฮะว่าวันที่ 29 ที่เราให้ไปนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมคู่แรกเลยฮะเราให้เรอัลมาดริดครับจะเปิดบ้านครับถล่มเลกาเนสไปได้3-0ครับส่วนคู่ที่2ครับไบเยิร์นมิวนิกครับจะเปิดบ้านครับถล่มซัมเปาลีไปได้3-0เช่นกันครับส่วนคู่ท้ายครับก็จะเป็นทางด้านของไบรตันครับชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้2-0ครับในศึกฟุตบอล FA ครับนะครับวันนี้ต้องบอกว่าวันนี้เจ้าบ้านทั้งหมดครับไม้1ไม้2ไม้3เจ้าบ้านยาวไปยาวไปครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับเดอะแจกซอคเกอร์จัดให้แล้วครับผมโอเคครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะ add ไลน์ ID ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดังๆทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณพร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนหรือชอบลีกใดเราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับ
และใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเธอแจกซอคเกอร์นะครับ add ไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ
มีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะทุนน้อยกินไวการันตีโดยเดอะแจกซอคเกอร์นะครับวันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก FC ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ
ไบรตันครับเจอกับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองนะครับ
คู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะ1ชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ10ท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่10ท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรี1ตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ FC ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่3สกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ